Forex Bangkok.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Forex Bangkok วันนี้เราได้นำสาระความรู้ทางด้านการลงทุนมาฝากทุกๆท่านอีกเช่นเคย เท้าความจากคลิปที่แล้วที่เราพาทุกท่านไปฟังจุดกำเนิดของ Forex จนเกิดเป็นการลงทุนที่มีมูลค่าเงินไหลเวียนมากที่สุดในโลก หากใครพลาดคลิปที่แล้วไป ผมจะขึ้นให้ทุกท่านฟังไว้ที่มุมด้านบนขวามือนะครับ วันนี้จะทำให้ทุกท่านเข้าใจถึงข้อดีข้อเสียของตลาด Forex มากยิ่งขึ้น เพราะเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ ทั้งด้านดีและด้านที่มีข้อเสีย ทุกคนที่เป็นผู้ลงทุนต้องทราบและคำนึงถึงจุดเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการลงทุนนั่นเองครับ เอาล่ะ ผมจะพาไปดูข้อเสียของตลาด Forex กันก่อนเลย ทุกคนย่อมทราบกันดีว่า Forex เป็นตลาดการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ ซึ่งมีการผันผวนอยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่ตลาดยังเปิดอยู่ จะหยุดนิ่งไปก็คือช่วงเวลาที่ตลาดปิดนั่นเอง และกลับมาเคลื่อนไหวอีกเมื่อตลาดกลับมาเปิดอีกครั้งนั่นเองครับ ข้อเสียของตลาด Forex ก็คือความเสี่ยงที่สูงมาก ซึ่งเคยถูกจัดอันดับไว้ด้วยว่าเป็นตลาดการเงินที่มีความเสี่ยงสูงเป็นอันดับต้นๆเลย เพราะเป็นการทำกำไรในระยะสั้นกันเป็นส่วนมาก และหากผู้ที่ไม่มีความรู้รีบกระโจนลงสู่การเทรด Forex ในทันที และขาดการเรียนรู้ที่ถูกต้อง ขาดสติในการเข้าซื้อเข้าขาย แล้วแล้วก็หายนะบังเกิดขึ้นแน่นอนครับ อาจจะสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากในเวลาอันสั้นได้ทันที นี่แหละที่ส่วนใหญ่เรียกกันว่าเม่าบินเข้ากองไฟ นอกจากนี้ข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดเลยในตลาดนี้ก็คือมิจฉาชีพได้นำ Forex ไปใช้ในการหลอกลวงผู้เสียหายในหลากหลายรูปแบบ เช่นหลอกให้ระดมทุน เพื่อให้เป็นเงินทุนก้อนใหญ่ มีแนวโน้มชนะตลาดได้ง่ายขึ้น หลังจากได้กำไรจะนำมาแบ่งโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ อีกตัวอย่างหนึ่งของการหลอกลวงโดยแอบอ้างชื่อ Forex คือหลอกให้ลงทุนในแชร์ลูกโซ่ โดยจะมาในรูปแบบการได้กำไร เป็นจำนวนตัวเลขที่ตายตัว และมีรายได้พิเศษจากการชักชวนนักลงทุนคนอื่นๆมาลงทุน และสุดท้ายเมื่อจ่ายไม่ไหวก็จะปิดตัวหนีไปในที่สุด เหตุการณ์เช่นนี้ที่ได้ยกตัวอย่างไปเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก คนที่รู้เท่าไม่ถึงการกลายเป็นผู้เสียหายมากมายครับ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการถูกสอนแนะนำให้ทำกำไรแบบผิดๆอีกด้วย หรือเรียกได้ว่าถูกหลอกให้เทรดแบบ overtrade นั่นเอง เพื่อผู้สอนที่เป็นคนแนะนำนักลงทุนได้รับผลประโยชน์โดยการไม่สนใจว่าผู้เสียหายจะเสียอะไรไปบ้างมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นข้อเสียหลักๆในตลาด Forex เลย จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยกลัวการลงทุนบนตลาด Forex ไป เราลองมาฟังข้อดีในตลาด Forex กันบ้างดีกว่าครับ ผมเชื่อว่าข้อดีเนี่ยมีมากกว่าข้อเสียแน่นอน ข้อดีประการแรกของตลาด Forex คือ สามารถลงทุนเพื่อทำกำไรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ และถึงแม้ว่าในตลาดการเงินจะปิดทำการในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ตาม แต่ในปัจจุบันสามารถเทรดสกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีได้ตลอดเวลาไม่มีปิด นั่นเท่ากับว่าเทรดเดอร์สามารถทำกำไรได้ทุกวันเลยนั่นเอง Forex ยังคงเป็นการลงทุนที่ให้เงินลงทุนที่ต่ำ แถมค่าธรรมเนียมในการลงทุนก็ถูกอีกต่างหาก และเนื่องด้วยเป็นตลาดการแลกเปลี่ยนการเงิน จึงมีความผันผวนอยู่ตลอดเวลา เทรดเดอร์จึงสามารถเก็งกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง จึงเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของ Forex นั่นเองครับ ที่ตลาดการลงทุนอื่นๆไม่สามารถเลียนแบบได้ โดยผมจะยกตัวอย่างการลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลมาฝากกันครับ ที่ถ้าเมื่อใดก็ตาม เราเข้าซื้อในช่วงที่เหรียญกำลังตกฮวบลง มูลค่าเหรียญที่เราถือไว้ก็ตกฮวบลงเช่นเดียวกันหรือเรียกได้ว่าติดดอยนั่นเองครับ ก็ต้องรอไปจนกว่าราคาจะกลับขึ้นมา บางครั้งก็ใช้เวลานานหลายเดือน หรือบางทีก็ใช้เวลาเป็นปีครับ แต่กับ Forex ไม่จำเป็นเลย เพราะไม่ว่าจะขึ้นหรือลงก็สามารถทำกำไรได้เหมือนกัน และ Forex ยังสามารถสร้างสภาพคล่องทางการเงินได้ในเวลาอันรวดเร็ว ไม่ต้องรอนาน เพราะเป็นการลงทุนในระยะสั้นได้ ไปจนถึงการลงทุนในระยะยาวตามกลยุทธ์การวางแผนการลงทุนของแต่ละท่านเลย แต่รู้ไหมครับ คนไทยส่วนใหญ่ยังมอง Forex เป็นการลงทุนสีเทา สีดำอยู่ และหลายๆคนยังมองว่า Forex เป็นการพนัน เป็นการหลอกลวง สาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็มาจากที่ผมกล่าวไปข้างต้นเลยครับ มิจฉาชีพใช้ชื่อ Forex อ้างแล้วนำไปหลอกผู้อื่นจนเกิดความเสียหายมากมายตามมา รวมถึงข่าวและสื่อที่ออกมาอยู่เรื่อยๆ จนผู้คนที่ไม่ได้รู้ความจริง หรือไม่ได้มาศึกษา Forex แบบจริงๆจังๆแล้ว ก็จะมองไปในทิศทางที่เสียหายไปก่อนว่าตลาดนี้ไม่สามารถทำกำไรได้จริงนั่นเองครับ ซึ่งในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว Forex ในปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปมากเช่นเดียวกันโดยในอดีตไม่ได้มีเครื่องมืออำนวยความสะดวกเหมือนในปัจจุบัน ใครที่จะเทรดก็ต้องเทรดกันเอง เต็มที่ก็คือใช้เครื่องมือ หรือที่เรียกว่า อี เอ แต่มาในปัจจุบันนี้ไม่ต้องยุ่งยากแบบเดิมอีกแล้วครับ เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างระบบ Copy Trade ที่ไม่จำเป็นต้องนำเงินไปฝากผู้อื่นเทรดให้เสี่ยง แต่สามารถเชื่อมสัญญาณการเทรดได้ทันที และสามารถควบคุมธุรกรรมได้ทุกอย่าง เปรียบดังเราเทรดเองเลยครับ ซึ่งตอบโจทย์กับทุกคนที่ไม่มีเวลาเทรด ไม่มีเวลาเฝ้ากราฟ เฝ้าหน้าจอทั้งวัน คนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนั่นเองครับก่อนจากกันทุกคนลองมาสำรวจตัวคุณเองก่อนนะครับ ว่าการลงทุนในตลาด Forex เหมาะกับตัวคุณเองหรือไม่ โดย ห้า ข้อต่อไปนี้ ถ้าคุณมีมากเกินกว่า สาม ข้อ ถือว่าคุณเหมาะสมที่จะลงทุนในตลาด forex ครับ ข้อที่หนึ่ง คุณชอบการลงทุนที่ให้ผลกำไรที่รวดเร็ว โดยไม่ต้องรอนานหรือไม่ ข้อที่สอง เริ่มต้นลงทุนโดยใช้เงินลงทุนที่ต่ำ ข้อที่สาม ลงทุนกับตัวคุณเอง ตัวคุณเองรับผิดชอบตัวคุณเอง ไม่ต้องยุ่งกับใคร ข้อที่สี่ ทำกำไรได้ทุกที่ตราบที่คุณมีโทรศัพท์และระบบอินเทอร์เน็ต ข้อที่ห้า รับได้กับการผันผวนที่สูงของตลาด forex หากคุณมั่นใจแล้วที่จะเริ่มต้นลงทุนในตลาด forex แต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี พวกเรา Forex Bangkok ยินดีให้คำแนะนำครับ เพราะ Forex Bangkok เป็นพื้นที่สังคมแห่งคนรักการเทรด ที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆจาก Forex Bangkok ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ